ในห้องปฏิบัติการของภาควิชาพันธ์คณะวนศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นห้องปฏิบัติการที่รับทดสอบนะครับบริการการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของไม้ทุกประเภททั้งหมดตามมาตรฐานอุตสาหกรรมมอก การที่เราดูแผ่นไม้จากภายนอกเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งดังนั้นถ้าจะให้ดีนั้นจะต้องส่งแผ่นไม้อัดนะครับมาทดสอบที่ห้องปฏิบัติการทางภาควิชาวนผลิตภัณฑ์คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ จะเป็นการทดสอบค่า เอ็ม โอ อาร์ แล้วก็ เอ็ม โอ อี ค่า เอ็ม โอ อาร์ นะครับความแข็งของไม้สามารถรับแรงได้เท่าไหร่รวมถึงค่า เอ็ม โอ อี นะครับเพื่อจะดูว่าไม้อัดนั้นสามารถรับ Modulus of Elastic หรือการยืดหยุ่นได้เท่าไหร่ผ่านตามมาตรฐานไหม ในการนำแผ่นไม้อัดมาใช้นั้นเราก็จะต้องมีการทดสอบหาค่าความชื้นนะครับซึ่งค่าความชื้นนะครับเราหาโดยวิธีที่เรียกว่า Oven Dry Weight ก็คือเราจะทำการชั่งน้ำหนักก่อนนะครับหลังจากตัดชิ้นไม้อัดมาแล้วแล้วเราก็จะไปเข้าเตาอบนะครับที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยสามองศานะครับระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนำมาชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะเข้าสูตรคำนวณก็จะเป็นค่าความชื้นออกมานะครับ ในในการแช่น้ำนะครับถ้าเราแช่น้ำที่เป็นน้ำปกติเราจะทำการวัดขนาดความหนาของขอบของแผ่นไม้อัดก่อนเสร็จแล้วเราจะทำการแช่น้ำนะครับที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาซีนะครับเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและหลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะวัดความหนาอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีการพองตัวมากน้อยเท่าไหร่นะครับในตัวนี้ ค่าการต้านทานแรงเฉือนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราทดสอบดูว่าแผ่นไม้อัดของเรานะครับจะมีการยึดติดกาวได้ดีหรือไม่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญอันนี้อันนี้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ติดว่าติดกาวได้ดี แต่หลายคนจะมีความคิดว่าในการใช้ไม้นั้นเป็นการทำลายป่านะครับผมก็อยากจะฝากนิดนึงลองคิดง่ายๆว่าประเทศฟินแลนด์นะครับมีพื้นที่ป่าไม้มากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ประชาชาติอันดับหนึ่งของเขาคือผลิตภัณฑ์ทางไม้พื้นที่ป่าไม้เขาไม่เคยหมดนะครับมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วลองคิดดูว่ารอบตัดฟันต้นไม้ของเขานะครับใช้อายุประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีแต่ประเทศไทยนั้นเช่นไม้ยางพารารอบตัดฟันอยู่แค่ ยี่สิบห้า ปีนั่นเองนะครับเราสามารถมาใช้งานได้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากว่า ยิ่งเราใช้ไม้กันเยอะไม้ก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติตามหลักเศรษฐศาสตร์เลยคือ demand แล้วก็ supply นะครับก็ฝากลองดูครับว่าพิจารณาดูว่าถ้าจะเลือกใช้ไม้นะครับแผ่นไม้อัด เรื่องอันดับแรกเลยเพื่อแผ่นไม้อัดที่ทำในประเทศไทยนะครับเพื่อสนับสนุนคนไทยด้วยกันเอง